หลังเขาเล่าเคล็ด สูตรผสมเสียง Narrator Andrew คู่กันยานาริสาใน N V D A สวัสดีครับ ผมช่างป๊อกไอทียินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหลังเขาเล่าเคล็ดครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาเผยเคล็ดลับ การตั้งค่า Microsoft Andrew เสียงใหม่ใน Narrator ให้ใช้งานร่วมกับเสียงภาษาไทยกันยานาริสาใน N V D A ได้อย่างไร โดยแนะนำให้ท่านผู้ชมติดตั้งเสียงภาษาไทยกันยานาริสาในเครื่องกันก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบเสียงสังเคราะห์ที่เป็นในส่วนของ Vocalizer Expressive สองจุดสอง หรือจะเป็น Silent Embedded ที ที เอส ก็ได้อีกเช่นกันนะครับ จากนั้นก็ทำการติดตั้งไดรเวอร์เสียงสังเคราะห์นะครับของ Microsoft Neural Voices ให้เรียบร้อยนะครับ สามารถที่จะดาวน์โหลดได้จากเว็บชุมชนรัสเซีย เอ็น วี ดี เอ ดอท อาร์ ยู นะครับ และอย่าลืมโหลดเนื้อเสียงที่เราต้องการใช้งานมาคู่กันด้วยนะครับ ในที่นี้ผมจะโหลด Microsoft Andrew เอช ดี นะครับผม ซึ่งเป็นเสียงใน Narrator ล่าสุดที่ Microsoft ได้ออกมานะครับ เมื่อจัดการ Microsoft Natural Voice เรียบร้อย อย่าลืมดาวน์โหลดส่วนเสริม Multilang มาติดตั้งด้วยนะครับผม เพราะเป็นในส่วนของการใช้สลับระหว่างเสียงสังเคราะห์ต่างๆ เมื่อทุกอย่างพร้อมเราก็สามารถที่จะกดสลับไปยังเสียงสังเคราะห์ Multilang ได้เลยนะครับ โดยกด N V D A Control S Sierra
Select synthesizer dialog. Synthesizer. Combo box Cerence Beta T T S collapsed Alt plus S.
จากนั้นก็กดลูกศรล่างมายัง Multilang ได้เลย
Multilang.
เมื่อเจอแล้วกด Enter จากนั้นไปยังส่วนการตั้งค่า Speech เสียงพูดใน N V D A กด N V D A Control V Victor
NVIDIA settings, speech, normal configuration, dialog, speech property page, synthesizer grouping, edit read only multilang.
จากนั้นกดแท็บไปที่ Default Voice
Change, button alt plus A, default voice, combo box tie, T H collapsed alt plus V.
เราจะเลือกตั้งส่วนภาษาแรกกันก่อน นั่นคือภาษาอังกฤษให้เลือก English
E, English, N.
จากนั้นกดแท็บเลือกเสียงสังเคราะห์
Synthesizer, combo box Microsoft Neural Voices collapsed Alt plus S.
เราจะเลือกเป็นในส่วนของเสียงสังเคราะห์ Microsoft Neural Voices เมื่อเลือกเสร็จแล้ว Shift Tab มายัง Apply
Apply button Alt plus A.
กด Enter
Categories, list Alt plus C, speech two of twenty-eight.
จากนั้นกดแท็บไปที่ Default Voice
Default voice, combo box English, in collapsed Alt plus V.
เลือกภาษาไทย
T, Thai T H.
จากนั้นกดแท็บเลือกเสียงสังเคราะห์ Silent Embedded ที ที เอส
Synthesizer, combo box Cerence embedded T D S collapsed Alt plus S.
หรือสามารถเลือก Vocalizer Expressive สองจุดสอง ได้เช่นกัน เมื่อเลือกแล้วกด Enter เพื่อออกจากการตั้งค่าส่วนนี้ได้เลย เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเทคนิคการตั้งค่า Microsoft Andrew เสียงใหม่ใน Narrator ให้ใช้ร่วมกับเสียงกัญญานาริสาภาษาไทยได้ ไว้พบกันใหม่กับหลังเขาเล่าเคล็ด ผมช่างป๊อกไอที สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ